ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ เข้ามาสู่รุ่นสุดท้ายของ Not So Berry Legacy Challenge แล้วเป็นรุ่นสีฟ้ากับเจ้าหนู Sonic Berry คำอธิบายในรุ่นสีฟ้านะคะ เขาบอกว่าคุณมีชีวิตที่ perfect ใช้ชีวิตอยู่ในบ้านที่มีรั้วไม้สีขาว มีคู่หมั้นที่น่ารัก มีลูกๆที่น่ารัก แต่ทำไมเรายังไม่พอนะ คุณจะต้องมีการนอกใจแบบลับๆ สักหนึ่งครั้ง และคุณจะเสียใจไปตลอดชีวิตของคุณ หลังจากการนอกใจครั้งนั้นทำให้คุณเนี่ยทุ่มเทสุดกายและใจและวิญญาณไปสู่การเลี้ยงลูกของคุณ และพยายามแก้ไขชีวิตการแต่งงานของคุณ หลังจากนั้นคุณจะไม่ยอมมีชู้อีกเลย และทุ่มเทสุดหัวใจสุดชีวิตเพื่อที่จะเป็นผู้ปกครองที่สมบูรณ์แบบ อุปนิสัยในรุ่นนี้จะต้องมี gloomy perfectionist family oriented aspiration อยากจะเป็น super parent หน้าที่การงานก็คือเป็น critic หรือว่าเป็นนักวิจารณ์นั่นเองนะคะกฎกติกาที่เราจะจบรุ่นนี้ลงได้ก็คือเราจะต้องรับเลี้ยงเด็กอย่างน้อย 1 คนทำ skill photography ก็คือการถ่ายรูปการทำกับข้าว แล้วก็ skill การเลี้ยงดูบุตรเนี่ยให้เต็ม critic career แล้วก็ super parent aspiration เราก็จะต้องทำให้เต็มเช่นกัน จะต้องแต่งงานกับหวานใจในวัยเรียน และอยู่กันไปชั่วกัปชั่วกัน จนหาไม่ และกฎข้อสุดท้ายนะคะ จะต้องมีชู้หนึ่งครั้ง และมันก็ถึงเวลาของเจ้าหนูโซนิก berry แล้วนะ ที่จะต้องไปเริ่มชีวิตด้วยตัวเองกับเงิน0เหรียญได้เวลาบอกลาคุณพ่อคุณแม่แบบจริงจังแล้วค่ะ แม่ครับผมขอออกไปใช้ชีวิตของผมเองนะครับ แม่ก็ให้กำลังใจก็เป็นอย่างดี ไว้แม่ไปเยี่ยมบ่อยๆนะลูกมีความรู้สึกนั้นยังไงก็ไม่รู้นะ เข้ามาที่โทรศัพท์ด้านซ้ายล่างตรงนี้นะคะ แล้วก็เลือกไปที่ไอคอนรูปรถ จากนั้นกด split from household and move เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนลืมไปหลายรุ่นแล้ว เราอยากจะมาดู milestone นะคะ หรือว่าเราผ่านอะไรกับซิมที่เราเล่นเขามาบ้าง ดูพัฒนาของ Matrix ในวัย infant สิคะ เอานิ้วหัวแม่โป้งเท้าเข้าปากได้ นอนหลับตลอดทั้งคืน ครีแตกครีแตน ฉี่ราดคนดูแล กระดึบกระดึบได้ นั่งได้ โงหัวได้ และไปเกิดที่โรงพยาบาล ในวัย toddler สิ่งที่น่าสนใจก็คืออ่านหนังสือเล่มแรก เจอฝันร้ายครั้งแรก แล้วก็ถูกส่งไป daycare ครั้งแรกด้วย มีการรับเลี้ยงสัตว์เลี้ยง เรียนรู้ที่จะวิ่ง เรียนรู้ที่จะเต้น เรียนรู้ที่จะปีน และเรียนรู้ที่จะเดิน ในวัยเด็กของเขาก็มีการต่อสู้ครั้งแรก มีบอกด้วยนะคะ ว่าไปต่อสู้กับคุณดวงใจมัลลิสอน เอ๊ะเขาต่อสู้ตั้งแต่วัย child เหรอ อันนี้อ๋อ child and teen ค่ะ วัยรุ่นด้วย รวมวัยรุ่นด้วย เป็น prom royalty ด้วยนะ เออ มีมงลงด้วยจ้ะ ผ่าน phase มามากมาย ทำอะไรตั้งหลายอย่าง ในวัย young adult และ adult ที่ผ่านมานะคะ ก็หน้าตาเป็นแบบนี้เลย ขึ้นสู่จุดสูงสุดของงาน เจอตัวตนใหม่ๆ มากมาย เข้างานแล้วก็ลาออก เพราะว่าสมัครผิดงาน <laughs> ตกหลุมรัก เดี๋ยวนะ ตกหลุมรักกับโซฟี แล้วก็อ๋อ ตกหลุมรักกับคุณมาไรพันแลนด์ค่ะ ในส่วนของ Milestone ระบบตรงเนี้ยจะมากับภาคเสริม Growing Together นะคะ มันเป็นอะไรที่ดีมากเลยนะ เหมือน flashback ว่าย้อนกลับไปของซิมตัวที่เราเล่นเข้ามา เกือบทั้งชีวิตของเขาอะผ่านอะไรมาด้วยกันบ้าง ไปลูกถึงเวลาแล้วกดที่คอมพิวเตอร์ก็ได้เนาะกดไปที่ household แล้วก็ split from household and move ใช่ เราจะออกไปคนเดียวนะคะ ด้วยเงิน 0เหรียญ let's go โดยเมืองที่เราจะให้เขามาเริ่มชีวิตนะคะ ก็แน่นอนว่าต้องเป็นซานซิโคยาเพราะว่ามันเป็นอะไรที่ดู Family Family ใจเนาะวันเสาร์บ่าย 2:40 เราขอเริ่มจากการไปขุดอะไรก่อนก็แล้วกันหาทุนให้ชีวิตก่อน ไม่ได้ขุดละค่ะ เพราะว่าเพื่อนโทรมาชวนบอกว่าเฮ้ยโซนิกจะมาเตรียมตัวก่อนไปงาน prom ด้วยกันไหมไปสิก็กดโอเคแล้วทำไมไม่ไปเอ๊ะหรือเพื่อนมาบ้านเรามาเตรียมตัวที่บ้านเราเหรอเพื่อนคนนี้หรือเปล่าอ้าวอ๋อ เขาเอ๊ะทำไมปกติเขาจะชวนไปบ้านเขาไม่ใช่หรอ มีซิมคนดูหรือเปล่านะ นี่ไงลินคอน number 2โตแล้วใส่หูแมวด้วย ถามค่ะมาคุยค่ะ คนนี้ก็เคเซน number 2เออตระกูลนี้ทั้งนั้นเลยหุยใครอะคริสตี้แคนดี้แล้วก็มีคุณมาลีมีอันจะกิน และนี่เป็นครั้งแรกที่เพื่อนๆมาเตรียมตัวก่อนไปงาน prom ที่บ้านเรา ซึ่งเราเพิ่งเริ่มจากศูนย์ตอนที่เรามีบ้านแล้วเป็นหลักเป็นอันแล้ว ไม่เคยมีใครช่วยมาที่บ้านเราเลยค่ะ และเพื่อนๆทุกคนก็ลาจากเราไปกันหมดแล้ว ยกเว้นคนนี้ที่คุยกับเราอยู่คุณลินคอน number 2ลองบอกเขาว่าเธอคือคนโปรดของฉันดูสินายคิดเหมือนเราหรือเปล่านายเป็นคนโปรดของเราเลยนะทำไมเขาทำหน้างั้นเออ ยิ้มหน่อย ยิ้มหน่อยหนุ่ม เรามาดูในส่วน aspiration ที่เราเลือกให้น้องกันตอนนี้นะคะ ในช่วงเป็นวัยรุ่นเนี่ยเราอยากทำดราม่าลามะให้น้องเขา เราจะต้องซุบซิบนินทา 5 ครั้ง เผยแพร่ข่าวลือที่ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่1ครั้ง เราจะต้องไปกระจุงกระจิงกันในที่แข่งรถหรอในท่าเรือของเมืองอะไรนะคอปเปอร์เดลใช่ไหมโอเค เราจะต้องทำอะไรหลายอย่างเลย ขอดูทุก step ของ aspiration นี้หน่อยนะคะ แล้วก็จะต้องไปเป็นคนนิสัยไม่ดีบน social bunny 5 ครั้ง เลิกกับซิมอีกหนึ่งครั้ง ฉันเลือกถูกปะวะเนี่ย have an enemy rival คุณพระคุณเจ้า <laughs> หนูจะดราม่าเหรอลูก แต่ก่อนที่เราจะไปวิจารณ์ใครได้ในสายงานของเราเราอาจจะต้องผ่านชีวิตอันมรสุมมาก่อนก็ได้ น้องเขาถึงเศร้าหรือเปล่าวะเพราะว่าเขาเป็นคนมีชีวิตอะไรแบบนี้ เราลองถามเขาไหมว่านายจะไป prom เป็นเพื่อนเราไหมอะลินคอนเหลือเราอยู่2คนละไปด้วยกันนะเบ้าพ่อโทรมาชวนไปซากุระที เราขอปฏิเสธไปก็แล้วกันนะคะ เรากลัวไปงาน prom ไม่ได้อะเวลาไปพวกอีเวนต์ต่างๆอะลินคอนตอบว่าได้ดีนะรู้สึกดีที่จะได้ไปงาน prom กับนาย แต่ทีนี้ตอนนี้เราขอ travel ไปที่อื่นก่อน แบบที่คุณผู้ชมเขาบอกมาว่าให้เราไปที่อื่นยังไม่ต้องทำกิจกรรมอะไรกับใครทั้งสิ้น ลองดูนะคะ ว่าจะได้ไหม และก็ถึงเวลาไปงาน prom ดูซิว่าจะได้ไปหรือเปล่า เราว่าสูตรนี้ไม่น่าได้ผลนะทุกคน <laughs> ทำสูตรนี้ที่ไรไม่ได้ไปทุกที่อุ้ยอุ้ยมีใครต่อเสร็จแล้วอะเราอยากใส่กรอบอะค่ะมันเป็นวิธีร่ำรวยอย่างหนึ่งเรามี upgrade part ที่เรากุดได้ เรามีหนังสือในวัยเด็ก เรา <gasps> อยากมีเงินอีกสักก้อนนึงอะสักนิดสักหน่อย แล้วใครใส่ชุดหมีมาวะเนี่ย มาลีนโซเนียเดี๋ยว <laughs> วัย teen ด้วย เราจำได้นะเขาสร้างโรงเรียนมัธยมให้เราในคราวที่แล้วอะตัวแม่ ชื่ออะไรชิปปี้จัปปะจุปปะจุปปะโซเนีย แล้วมีลูกชื่อมาลีนโซเนีย ซึ่งช่องเขาชื่อมาลีโซเนีย อะไรกันครับเนี่ย ให้น้องมาตกปลานะคะทำทุนให้กับชีวิตก่อนเนอะแล้วก็ป่าช้าบายังคงเขาตกปลาได้ gemstone ตกปลาครั้งแรกได้ gemstone หน้า rec center ในซานซิโกยาน้องจะดวงดีเหรอ และฉันก็พูดอะไรไม่จบเหมือนเดิมคือเราอะอยากจะเอาอะไรมาทำทุนให้กับน้องเขานะคะ เพราะว่าการที่เราจะเอา puzzle ไปใส่ frame 45 เหรียญเนี่ยมันสามารถเอาไปขายต่อได้นะคะคุณผู้ชมวิธีร่ำรวยเล็กๆน้อยๆขายปลาจนได้ทุนแล้วค่ะ เราลองเลิกตกปลาดูอุ้ยตรงนี้ก็บ่อนี้ก็ของดีเหมือนกันเนาะเนี่ยแล้วเราก็เอาอันเนี้ย frame ใช่ไหมลงทุนไป 45 เหรียญพอเราใส่กรอบเสร็จปุ๊บเราก็จะขายได้ในราคา 144 เหรียญค่ะกำไร 100 ซึ่งเราสามารถทำเพิ่มได้นะคะ 100 piece style fantasy โดยที่ไม่เสียสักเหรียญเดียว หลังจากที่เราต่อเสร็จเราก็จะ frame puzzle ในราคา 45 เหรียญแปลว่าเราลงทุนไป 45 เหรียญรอบนี้เราขายได้ 102 เหรียญกำไร 40 กว่าบาท และที่ Rec Center มีตู้เย็นค่ะทุกคน ถ้ามีตู้เย็นแปลว่าเราจะ have a quick meal ได้ เราจะอยู่ที่นี่ไปตลอดชีวิตของเราเลย เราก็อยู่ได้ค่ะ ที่ Rec Center ยังมีอ่างอาบน้ำให้น้องมาอาบน้ำดีๆ ด้านบนนี้ได้เลยนะคะ แล้วทำไมพอแก้ผ้าถึงไม่ใส่ผมที่เป็นสีสี <laughs> ทำไมกลับไปปัดตรงนั้นล่ะลูก สภาพการน้องเริ่มแย่แล้วเราจะให้น้องกลับมาที่บ้าน ซึ่งไถ่บ้านทิ้งไปแล้ว แต่รูปบ้านก็ยังอยู่ บ้านที่ไม่มีอะไรเลยของเราเข้าโหมดสร้างกันค่ะ ปูพื้นเปล่าให้น้องก่อนเลยนะคะ ขึ้นไปชั้น 2 สร้างหลังคาด้วย เราจะสร้างไว้สัก5คูณ5ก็แล้วกัน จะได้ไม่ต้องไปปรับโครงบ้านบ่อยๆนะคะ แล้วก็ทำบ้านเนี้ยให้เป็น lot type ของ Tiny Home Residential น้องเขาจะได้ perk อะไรอีกเยอะเลย สิ่งแรกที่ควรจะซื้อให้ก็คือเตียง ใช้ถูกๆไปก่อนนะลูกนะ ในกระเป๋าน้องเนี่ยมีต้นคริสตัลอยู่นะคะ เราคิดว่าเราจะทำการปลูกไว้เนาะ คือถ้ามันโตอ่ะเรากำไรหนอๆเลยนะคุณผู้ชม แล้วมันสวย เราจะได้เอามาตกแต่งบ้านเราค่ะ มันไม่ได้สวยอย่างเดียว ประเด็นคือมันมีความสีฟ้าด้วย เราก็เลยเลือกที่จะปลูกเขานะคะ ไม่ชอบทำสวนเหรอลูกไม่ได้ลูก หนูช่วยชอบหน่อยนะ หนูหิวใช่ไหม หนูเลยตัดสินใจผิดๆอะไรแบบนี้ พาน้องมาร้านชานมไข่มุกกันดีกว่าค่ะ ชื่อสถานที่ว่าโบบะไทม์ใครอยากได้สถานที่ต่างๆ ลงไปดูใน description box ได้เลยนะคะ เราแปะ gallery ID แล้วก็ช่องของ creator ไปให้ติดตามกัน ถ้าน้องหิวเรามาสั่งอะไรกินไหมเรามีอยู่ 33 เหรียญยังไม่มีคนขายเหรอแล้วจะกินอะไรล่ะคะเนี่ย มีมาอีกแล้วคุณผู้ชม <laughs> ไปไว้ที่นู่น <laughs> ทำไมอะทำไมถึงสุ่มได้ชุดเนี้ย มันช่างน่าลุ้นจริงๆว่าใบหน้าจะเป็นเช่นไร แต่เราจำได้ว่าอันนี้มันเผาอะไรได้ใช่ปะนี่ไงทำฮอทดอกได้ฟรีด้วยโซนิกมาเผากินลูกไวทีน่าจะมีแค่นี้นะ <laughs> เนี่ยมีมาลี่มีอันจะกินใช่ไหมที่เหลือก็เป็นวัย adult แล้วอะหนูเผาตรงไหนอะลูกหนูไม่เอาไปทิ่มหน้า <laughs> มันไปล่อหมีให้กินนะคุณผู้ชมดูดิ <laughs> ดูดิ กินปะ กินเข้าไปลูกแล้วเดี๋ยวหนูเปลี่ยนเป็นชุดหน้าร้อนหน่อยสิลูกหนูก็ร้อนแต่หนูไม่เปลี่ยนชุดทำไมล่ะคะเปลี่ยนเป็นชุดเท่ๆลูกชุดหน้าร้อนของเราแล้วก็ make friends กับหมีไว้หมีตลกดี อุ้ยนี่ชุดที่พอเดอร์เราทำนี่วัย teen เคเซน number 2นี่ก็วัย teen อ๋อคนเดิมว้ายลินคอนนายก็มาเหรอ น่าจะมีวัย teen แค่นี้แหละค่ะ ในโลกทั้งใบของ The Sims ของโซนิกเขาและประเด็นคือทำไมเราเข้าห้องน้ำไม่ได้วะคุณผู้ชมจะมาเข้าห้องน้ำก็เข้าไม่ได้ทำไมอะฝนก็ตกแล้วด้วยอะคิดว่าจะต้องไปจบที่ Rec Center อีกแล้วนะคะ มาหนูแวะมาฉี่ที่นี่ก่อนลูก แล้วเราก็ให้น้องนะ มานั่งทำ puzzle เพื่อที่เราอะจะได้มีเงินเพิ่มคุณผู้ชมอุ้ยเรามีไม่ได้นี่หว่าเรามีอยู่ 33 เหรียญเราอาจจะต้องขายรูปที่เราไปถ่ายมาจากบ้านพ่อเราอันไหนซ้ำๆเราอาจจะต้องขายไปขายรูปได้ 32 เหรียญโอเค จะได้มีเข้าเฟรมนะคะ รูปน่ารักมากราคาเข้าเฟรม 45 เหรียญใส่เลยลูกแล้วลองขายดูได้ 85 จะรวยวันไหนคะถ้าเรายังทำสิ่งนี้อยู่แล้วหนูง่วงไหมลูกหนูไม่ง่วงแต่หนูหิวหรองั้นหนูมาตกปลาและเรามาวันจันทร์เรามีบิลแล้ว 41 เหรียญโอ้โห ไม่ให้ฉันได้หาเงินก่อนหรอฉันเพิ่งมาอยู่เองนะเดี๋ยว mheeemee ไม่ต้องตกปลาลืมทำการบ้านว่ะมัวแต่หาเงินให้น้องถึงเวลาไปเรียนแล้วค่ะยังทำการบ้านไม่เสร็จเลยไปเรียนกับน้องด้วยเดินทางมาถึงแล้วมีซิมคนดูไหมนะดุ๊กดอทแคนดี้คริสตี้แคนดี้มาลี่มีอันจะกินคิดว่าวัย teen น่าจะมีแค่นี้จริงๆค่ะทุกคน <laughs> และได้เวลาเข้าห้องเรียนทำเสร็จทันหรือเปล่านะ complete โอเคเสร็จทันพอดีเพื่อนในห้องของเราที่เป็นซิมคนผู้ชมนะคะก็คือไม่มีสักคนเดียว <laughs> แล้วมาดูอีกห้องหนึ่งนะคะก็คือซิมคนดูทั้งห้องเลยค่ะทำไมมันแยกอย่างนี้ล่ะหมดคาบเช้าแล้วมี task ให้ study for exam เราก็ควรจะทำมาเนอะเพราะไม่อย่างนั้นนะมันจะเรียนไม่ได้ดีนะสิมีคนเดินมาคุยด้วยค่ะนั่นก็คือคุณดุ๊ก dot candy งั้นเราทำความรู้จักเขาไว้เลยใส่ชุดสีน้ำเงินน้ำเงินเหมือนกับเราด้วยคือยังไม่ได้เคลมล็อกเกอร์อะไรหรอกก็ต้องไปเรียนคาบบ่ายแล้วเวลาในช่วงมัธยมเนี่ยมันเร็วสุดๆไปเลยแล้วก็หมดวันเรียนแล้วนะคะวันนี้โซนิกทำได้ดีมากๆเลยเยี่ยมโอ้ยร้านชานมไข่มุกที่โรงเรียนมีคนมาขายด้วยเราขอซื้ออะไรกินหน่อยเนาะ corn dog ละกันถูกๆมาโซนิกมา Thursday ซิมซิมโทรหาโซนิกขอเงิน1เหรียญ <laughs> ก็ได้เผื่อโซนิกก็จะมีความสุขมากยิ่งขึ้นรู้สึกมีความสุขจริงๆด้วยนะคะเพราะว่าจากการที่ให้1เหรียญกับใครก็ไม่รู้ที่โทรมากินเสร็จแล้วโรงเรียนน่าจะมีที่อาบน้ำนะน่าจะอยู่ฝั่งนี้นะเพราะว่ามีสระว่ายน้ำอ่ะใช่จริงๆจริงๆใช่มาอาบน้ำเลยลูกใช้ชีวิตที่โรงเรียนให้คุ้มค่าอาบน้ำเสร็จแล้วก็คือง่วงไม่ไหวไม่ต้องทำอะไรเลยค่ะกลับบ้านอย่างเดียว <laughs> หาเงินยังไงอะดูแลซิมก็กระอักแล้วยังจะต้องหาเงินให้ซิมอีกแต่เราชอบความท้าทายแบบนี้ค่ะเพราะฉะนั้นอดทนไปกับ mheemeesim นะคะเรานอนพอประทังชีพไปก่อนนะคะเพราะว่าสิ่งสำคัญเลยก็คือการเรียนเราจะต้องทำการบ้านก่อนทำการบ้านเสร็จก็เดินเศร้าๆตามประสาคนแบบว่าติดเศร้าอ่ะคุณผู้ชมเอะอะอะไรก็เศร้าหมดเอะอะอะไรก็นอยอะแม้กระทั่งตอนตกปลาก็นอยอะอุ้ยตรงนี้มีกบหนูมาจับกบเร็วลูกหรือแม้กระทั่งตอนจับกบก็นอยอะ <laughs> แล้วคือตกปลาได้อัปเกรด part อุ้ยราคา90เหรียญมานอนลูกมามีกบอีกตัวหนึ่ง10เหรียญขายไปเลยแล้วกันได้เวลาไปโรงเรียนแล้วเหรอคุณผู้ชมดูขีดลูกชายดิฉันสิคะ <laughs> เราจะใช้ชีวิตรอดกันไหมคะแต่ยังไงก็ต้องไปเรียนกับน้องค่ะและโซนิกเข้าห้องเรียนไม่ทันนะคะเพราะว่าเดินมาชิงช่องและอยากจะหาอะไรกินก็เลยต้องโดน detention ไปโดยปริยาย สวยชะมัดเลย เราเคลมล็อกเกอร์ไปแล้วเรามา grab an apple ก็ได้ค่ะ เพราะว่ามันฟรี เราจะตกแต่งตู้ของเราสไตล์ grunge ก็แล้วกันเนาะให้เหมาะกับหนุ่มเท่ๆอย่างเรา เดินมาเจอมาลี่นะคะ ที่โถงทางเดินเนาะก็เลยแวะมาคุยกับน้องหน่อยเพิ่มค่าสังคมแล้วเขาก็ดูคุยกันสนุกคอมากๆเลยคุณผู้ชมดูสิ ก็คือตาหนูอะไม่ไหวแล้วต้อง nap คุณผู้ชม แต่เรียนก็ต้องเข้าโอ้โหขีดแดงมากเดี๋ยวนี้จะดูแลให้อย่างดีเลยนะโซนิกอาการแบบเนี้ยคุณผู้ชมว่าซิมดิฉันเข้าห้องพยาบาลได้หรือยังคะเราว่าซิมเราน่าจะเข้าห้องพยาบาลได้แล้วนะ ดูขีดของน้องสิไปเลยลูกขึ้นไปห้องพยาบาลเลยลูกเลิกเรียนแล้วปวดหัวจังเลยฮะขอนอนในห้องพยาบาลหน่อยนะ <laughs> นั่นแหละให้น้ำเกลือดื่มน้ำอร่อยอร่อยนะ <laughs> คุณผู้ชมโรงเรียนดีจัดมีห้องนอนนอนแบบว่าเนียนๆด้วยนะ นอนในห้องพยาบาลใช่ค่ะ เรานอนจนขีดเราเขียว เราหิวมาก เราขาดค่าความสนุก เราคิดว่าการที่เราจะเป็นนักวิจารณ์ใครได้ เราต้องมีความรู้พอตัว เพราะฉะนั้นเราจะหาหนังสืออะไรก็ได้อ่านโอ้โหดูโซนหนังสือตรงนี้ที่คุณผู้ชมก็คือแบบดูดีมากถ่ายรูปก็สวย แต่แม้แต่อ่านหนังสือก็นอยอะ <laughs> จะนอยอะไรขนาดนั้นนะชีวิตอะฮะน้องแวะมาดูข่าวสารบ้านเมืองนะคะ เพื่อที่โตไปจะได้วิจารณ์คนได้อย่างมีทฤษฎีนับ 1 2 3 A B C 1 2 3 ได้ถูกต้อง น้องไม่มีคนคุยด้วย น้องก็เลยมาเล่นคอม หาคนคุยสักคน แต่น้องก็นอยอะหิวก็ไม่ต้องเล่นคอมลูก หนูจะนั่งเล่นคอมทำไม หนูมากดตู้น้ำข้างล่างมา ขอซื้อสัก 20 เหรียญเลยละกัน คิดว่าน่าจะอิ่มท้องนะ 20 เหรียญนี้กินแฮมเบอร์เกอร์ไปนะลูกนะ จากนั้นก็อย่าลืมทำการบ้าน วันนี้เราอยู่โรงเรียนประจำ1วันนะคะทุกคน แล้วตาหนูของเราก็นอนจนโรงเรียนเข้าเลยค่ะ <laughs> นอนยาวๆไปเลยลูก ตาหนูของเราก็ใส่ชุดนอนเข้าเรียนไปเลยสิคะ อุ้ยลืมออกไปลบ NPC เลยสัญญาว่าเดี๋ยวจบวันนี้จะออกไปลบ NPC นะคะ พอพักกลางวันก็มีเพื่อนเดินมาหาเรา คุณมาลี่ คุยกันไปเลยนะลูกนะ ค่าสังคมหนูจะได้เพิ่มนะ หมดเวลาเรียนในวันพุธนี้แล้วนะคะ เราอยากให้มาคุยกับเพื่อนเราหน่อยอะเพราะว่าค่าสังคมของโซนิกก็คือแย่มากเลยอะคุยเยอะๆเลยลูก คุยกันไปคุยกันมาเมื่อกี้เห็นมีหัวใจพุ่งขึ้นมาด้วย ไม่เอาสิลูกคุยธรรมดาก่อน แล้วเดี๋ยวหนูปิ๊งใครหนูค่อยบอกหมี่มี เอาหัวใจขึ้นอีกแล้วให้แชร์ photo แล้วทำไมคุณผู้หญิงคนนี้เขาเศร้าจังวะ <laughs> ไปแกล้งเพื่อนอีกไม่เอาไม่ไปแกล้ง <laughs> ไม่ชอบ mischief ก็ดีนะที่ไม่ชอบอะไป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 สิ่งที่เราต้องทำก็คือต้องเติมค่าความต้องการต่างๆ ให้ตาหนูให้ได้ เราจะเดินทางกลับไปที่ Rec Center อีกครั้งหนึ่ง และเมืองนี้ก็คือฝนตกลงมาจริงๆ อุ้ยแวมไพร์แวมไพร์ที่ไหนวะเนี่ย ถ้าหนูหิวหนูมากินเลยลูก หนูทำอะไรกินแบบว่าให้อิ่มท้องก็ดี have dinner ไปเลย mac and cheese สักจาน อุ้ยแมทริกซ์โทรมาชวนเข้ากลุ่มดีค่ะพ่อ ดีมากๆเลยค่ะพ่อที่จะเข้ากลุ่ม แล้วก็ start gathering เลยเพราะว่าน้องจะได้ buff นู่น buff นี่ด้วยเผื่อพ่อมาทำกับข้าวให้กินด้วยคิดในแง่ดี อุ้ยลูกเด็กเล็กแดง ลูกบ้านไหนคะเนี่ยแจ็คเกอร์มาเทนส์เนี่ยตระกูลที่มีลูกนะ ก็มีไม่หยุดโอ้ยทำต่อดีลูก mac and cheese อะทำไมทำไม่ได้อะลูก อุ้ยคุณผู้ชมเสียตังค์ไปแล้วทำไม่ได้อะทำไมอะ <laughs> เสียตังค์ทำไมวะเนี่ย เงินก็ไม่ค่อยจะมี งั้นกิน quick meal นะ จนกว่าจะอิ่ม โอ้โห แล้วลูกชายดิฉันง่วงมาก ยังจะมาวิ่งกับพ่อ อุ้ยดีใจจังเลยที่ได้เจอพ่อ คุยกับพ่อหน่อยไหมลูก เออ ไปคุยกับพ่อไป พ่อฮะ ผมอะชีวิตลำบาก ยากเข็ญแสนเล้นมากเลย <laughs> ภาษาอะไร แล้วมีแวมไพร์ด้วย เป็น young adult ดุกดุยดุกดุยไม่แก่ด้วยนะประเด็น ปิดการรวมตัวเถอะค่ะ เราคิดว่าเราต้องพาตาหนูกลับบ้านไปหลับให้เต็มตื่นสักตื่นหนึ่งก็ยังดีอะเนาะ อีกนิดนึงก็ถึงเตียงแล้วลูก แล้วบ้านเราไม่มีอะไรขวางกั้นเลย หนูก็ยังจะหน้าทิ่มแบบนี้ สมแล้วที่เป็นซิมที่หมีมีเล่น หลังบ้านมีอะไรให้ขุดนะคะ เดินไปขุดก่อนลูก หนูปวดฉี่ใช่ไหม เรามีเงินที่หว่าซื้อพุ่มได้คุณผู้ชม พุ่มราคา 55 เหรียญน่าจะคุ้มกันนะ เดินกลับมาลูกดีกว่าฉี่แตกนะลูกนะ เออ อุ้ยลืมจ่ายบิล บิลเท่าไหร่อ่ะ 41 เหรียญหมดตัวพอดี แคปซูลอันนี้เราขายเลยนะคะ จะได้กลับมาอีก 70 เหรียญแล้วก็รีบทำการบ้านเลยลูก วันนี้เราว่าเราจะส่งน้องไปคนเดียวนะคะ ไม่งั้นเราไม่ได้ทำอย่างอื่นอย่างใดเลย หนูจะเดินไปโรงเรียนหนูยังนอยอะอีกเหรอลูก <laughs> หูซิม gloomy เป็นอย่างนี้นี่เอง เราไม่เคยใส่นิสัยนี้ให้ซิมเลย ต้องบอกตรงว่าไม่เคยเลยนี่คือครั้งแรกที่เล่นกับซิมที่มีนิสัย gloomy และเล่นยากมาก เอะอะเอะอะแกเศร้าตลอด อยากจะชวนจัสตินมาบ้านชวนเลย ชวนเพื่อนมาบ้านเดี๋ยวนี้เลย ใครคือจัสตินขอจีบเลยได้ปะจัสตินอยู่ไหนอะจัสติน sleep อ้าวลูกคันแลนนี่ว่า <laughs> ขอคุยกับเขาก่อนนะคะ ทีนี้ที่เราต้องจีบเนี่ย เพราะว่าเราจะทำตาม aspiration เราด้วยหนึ่ง อีกหนึ่งก็คือจะต้องมี high school sweetheart ค่ะคุณผู้ชม เพราะฉะนั้นเราลุยเลยนะคะ <gasps> จีบง่ายมากเพราะว่าทำไม tiny home ค่ะคุณผู้ชม จัสติน เธอจะชอบดอกกุหลาบอันนี้ไหมจ๊ะ อุ้ยสวยมากเลยจ้าโซนิกฉันชอบมากเลยเขาจะให้เรากลับปะประเด็นคือที่ให้อ่ะอยากได้กลับคุณผู้ชม เพราะว่าจะได้เอามาขาย <laughs> เขาให้ปะเอาเขาจีบกันเองเฉย aspiration เนี่ยเราเหลือข้อเดียวนะคะ ก็คือจะต้องไป cuddle สถานที่ที่ไปก็คือท่าเรือในเมืองคอปเปอร์เดลนั่นเองไปลุยให้น้องมาลงที่ อุ้ย ตรงนี้บ้านเพื่อนเรานี่นาอ๋อ บ้าน number 2เพราะว่าบ้านเนี้ย เด็กเต็มไปหมดเลย ไม่รู้เขาผลิตลูกกันยังไง เร็วมาก หลายคนมาก สุดยอดมาก คุณผู้ชมดูสิคะ ลูกเด็กเล็กแดงสมาชิกในครัวเรือนก็คือคนนี้บ้าน number 2นี่ไงคุณเวล number 2ไม่ค่อยเห็นหน้าแม่เลย แต่หน้าลูกก็คือเพียบ โอ้ยผู้หญิงมาจูบเอง จูบแบบ <laughs> จูบแบบติด bug ด้วย นี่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 สถานที่นี้นะคะ จะเป็นสถานที่ที่เราต้องมา mess around กันให้มา go here together ก่อน burning to death เปลี่ยนชุดสิเว้ยโซนี่ก็เปลี่ยนชุดหน่อยลูกเออ ต้องมีจูบแรกกันก่อนหรือเปล่าอะมาจูบผู้หญิงก่อนลูกจูบกันได้แล้วนี่ไงมีคำสั่งแล้วค่ะ mess around with Justin เข้าไปแล้ว ในรถแห่งความรักอะมุงมิงมุงมิงมุงมิง และเราถูกจับได้ว่าไปกระหนุงกระหนิงกับผู้หญิงนะคะ ในสวนสนุกแห่งนี้เราก็เลยโดนแบนจากการนั่งรถอันนี้อีกเลย <laughs> ทำไมเป็นอย่างนี้ล่ะ แต่ไม่เป็นไร aspiration เรา complete แล้ว และเราจะต้องเลิกกับจัสตินค่ะ อันเนี้ยคือประเด็น แต่ก็ดีนะที่ตาหนูของเรามีค่าความสนุกเพิ่มขึ้นบ้าง แล้วคุณผู้หญิงคนนี้นะ ก็ยังคงเป็น vendor อยู่ทุกที่ทั่วไปคุณเอลินมอร์แลนด์ตาหนูยังขาดค่าความสนุกอยู่แล้วว่าให้ไปวู้ฮู้กันอีกสักทีไม่ใช่วู้ฮู้ค่ะ ไป mess around เฉยๆนะคะ ไปแค่กระหนุ่งกระหนิงกัน แม่โทรมาทำไมวะเนี่ย แม่ถามว่าจะมีน้องดีไหม ดีแม่ ผมไม่ต้องเลี้ยงแล้วเอาเลยแม่ แต่โซนิกไม่ไหวแล้ว โซนิกมานอน โอ้ บังคับซิมอะไรไม่ได้แล้วค่ะ นอกจากพากลับบ้านแล้วก็เอาไปดูแล ช่วงแรกๆ มันก็จะเหนื่อยหน่อยนะคะทุกคน อุ้ยน้องรู้สึก mortify มากๆเลยเหรอ หนูนอนไปก่อนลูก save ก่อนดีกว่า mortify นี่ถึงตายได้เลยนะคะ อุ้ยฝนตกฝนตกเรา shower in the rain ทำไมไม่ได้คุณผู้ชมมานี่สิ เอ้า ต้องไปเรียนแล้ว วันนี้วันศุกร์เราส่งซิมไปคนเดียวนะคะ เพราะว่ามันเป็นวันสอบเนาะซิมมันจะได้แบบไม่เดินออกจากห้องสอบ แล้วก็มีฟ้าประทานแร่ plumbite แร่วิเศษทุกคน ไอตอนตั้งใจหาไม่เคยได้ ไอเวลาเล่นอะไรอย่างเงี้ยได้จัง แล้วฟ้าก็ประทาน metal ออกมาด้วย แซดเนียมของ rare 2ชิ้นเลยโอ้โหทำไมลูกชายเราโชคดีอย่างเงี้ยหนูไปขุดด้านหลังหน่อยนะลูกนะไปผลสอบออกแล้วอ๋อได้ต่ำกว่าเกณฑ์หรอ หนูขุดได้อะไรอะลูกได้ time capsule อีกแล้วขายไปเลยค่ะ70เหรียญเรามาดูซิว่าเราจะซื้อค่าความต้องการอะไรให้น้องได้บ้าง และอ่างล้างหน้าอันนี้จะทำให้ซิมของเราไม่เป็นสิวเพราะฉะนั้นเราจัดเขาก่อนเลย การแปรงฟันรัวๆไปแบบนี้ล้างมือรัวๆซึ่งล้างมือข้างเดียวอีกมือนึงถือร่ม แต่ไม่มีร่มให้ดู <laughs> เกมอะไรวะเนี่ยแล้วน้องเครียดมากเลยเดี๋ยวเราจะส่งน้องนะคะ ไปวิ่งจ็อกกิ้งหน่อยเนาะ jog to clear mind เขาจะได้ไม่เครียดมากอะสะอาดแล้วลูกไปวิ่งไปแมทริกซ์โทรมาพอดีเลยโซฟีก็โทรมาเดี๋ยวนะ เราจะรับสายพ่อแล้วว่าพ่อเราชวนไปงาน Spice Festival แน่เลยอะวิ่งเสร็จแล้วเราว่าเราจะไปนะคะ เพราะว่างานนั้นอะมีของให้เก็บเพียบอยู่ที่นี่ซานไมชูโน่เนาะเดินทางไปเราไปกับพ่อกับแม่เราก็แล้วกัน โอ้ยคุณพ่อคุณแม่คิดถึงจังเลยทำไมแม่เราน่ารักอย่างนี้เนี่ย คุยกับแม่หน่อย เออกอดพ่อหน้าก็ยังเป็นตูดอยู่ ซึ่งไม่เข้าใจว่าจะหงุดหงิดอะไรมีโปสเตอร์ให้เก็บด้วยรวยแล้วค่ะ มาเล่นบาสแล้วหนูจะมีอารมณ์ที่ดีลูกไปลุยลูก เออชวนพ่อกับแม่เล่นบาสด้วยกันนี่แหละ และในเมืองนี้มีซิมใครแต่ซิมใครอยู่ด้วยใช่ไหมคะอุ้ยอันนี้คู่รักเก่าพ่อเราดีว่าชอบฟิตเนสดีมากลูกเล่นบาสสักพักก็มาเก็บผลหมากรากไม้ที่นี่นะคะ เราคิดว่าเราต้องปลูกผักอะคุณผู้ชมเพราะว่าไม่งั้นเราไม่รวยแน่ๆ ขายโปสเตอร์ได้ 65 เหรียญเรามี sage เรามีพาสลีย์เรามี tomato เรามี blackberry แล้วก็ basil และเรายังมี cowplant berry ค่ะ ซึ่ง cowplant เนี่ยเราขายเลย น้องหิวมาก น้องเข้า contest หน่อยลูก Attempt Spicy Curry Challenge Together มาช่วยกันเข้าร่วมกิจกรรมในงานนี้กันเผื่อได้เสื้อยืดฟรี แล้วก็แพ้นะคะทำยังไงให้น้องเขามีความสุขสนุกขึ้นบ้างอะบนโลกเนี้ยน้องไม่สนุกอะไรเลยอะการมาเป่าฟองเขาจะสนุกไหมนะ เป่าฟองฟู่กับพ่อกับแม่หนูสนุกขึ้นมาบ้างไหมลูกก็ดูสนุกขึ้นมานิดนึงนิดเดียวนะคะเอาไปแก้ปโปสเตอร์ก่อน5 ทุ่มแล้ว เอ้า แล้วทำไมพ่อกับแม่เราใส่ชุดเนี้ยเราไม่เคยใส่ชุดนี้ให้เขานะ ทั้งโซฟีแล้วก็แมทริกซ์เลยอุ้ยเกมเป็นไรปะเนี่ย ขายโปสเตอร์ก่อนได้อีกกี่เหรียญ240 คิดถูกที่มางานวันนี้จริงๆ แม้แต่ขนาดตอนเต้นก็นอยอะสิวขึ้นอีกแล้วเหรอลูก มานี่มาลองคาราโอเกะมา ชีวิตมันจะมีความสนุกขึ้นมาบ้างไหมเออลองคาราโอเกะเข้าไปก็ขึ้นเร็วอยู่นะคุณผู้ชม แต่น้องคือแบบว่าเลี้ยงยากมากอะทำไมค่าความสนุกน้องแทบไม่มีเลยไปฉี่ไปลูกไปอะฉันเหนื่อยเหลือเกินเลี้ยงโซนิกเนี่ยอุ้ยเจอฟ้าผ่าแล้วมีแร่ลงมาแร่เจ็ตโหทำไมน้องได้ของแร่จังอะเอากลับบ้านสิคะรออะไรแร่เจ็ตเราว่าซีรีส์นี้ไม่ต้องการนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะขายไปเลยในราคา 168 เหรียญตอนนี้เรามี 6 695 เหรียญสิ่งที่ควรจะมีนะ ก็คือตู้เย็นสักตู้หนึ่งก่อน แล้วก็ค่าความสนุกเราจะซื้อวิทยุให้เขานะคะขยะสักอันหนึ่งเก็บเงินที่เหลือไว้ให้น้อง 230 เหรียญไปนอนก่อนเลยลูกไปและตื่นมาเช้านี้สิวขึ้นอีกแล้วทำไมแกสิวขึ้นเก่งจังเลยนะโซนิกนะ conceal acne เข้าไปนะคะ เราไม่ไป prom แล้วเราจะไม่ไป prom ก่อนแล้ว ต่อไปมีตู้เย็นแล้วหาอะไรกินได้แล้วค่ะ กินเข้าไปเลยลูกกินให้อิ่ม unknown caller ใครโทรมาวะเธอคือผู้ถูกเลือกเดี๋ยวมันจะมาหาเธอวางสายใส่ไปเลยค่ะนี่ญาติเรา berry แน่นอนจำได้จำหน้าได้ ก่อนไปงาน prom ก็ให้น้องเขามาตกปลาเนอะเผื่อว่าจะได้เงินอะไรติดตัวบ้าง <laughs> ยังไม่ได้ทั้งได้สักตัวหรอก ลองดู go เออ ได้แล้ว ได้ไปแล้ว นี่ใส่ชุดปาร์ตี้มาในงาน prom ดูสิว่ามีซิมใครบ้างแมทริกซ์ไม่ใช่แมทริกซ์โซนิกมานี่เลยลูกบรายัน number 2เคสัน number 2มาลีนโซเนีย <laughs> เห็นหน้าเลยเว้ยคนนี้นิกจูโวเฮ้ย ใครอ่ะ อุ้ยซิมคนดูเริ่มโตกันแล้วเหรอคลิฟตันโมสลีคริสตี้แคนดี้มาลีนมีอันจะกินรีเบคก้ามาเทนอุ้ยเขาเต้นกันแล้วอะแซมมี่แซมสันกับใครอะคิมเบอร์แอชลีย์เฮ้ยซิมคนดูหมดเลยเหรอดูแคนดี้โอ้ว้าวอุ้ยเดี๋ยวแลกเบอร์กับใครอะ1 2 3 3คนบนหัวนี่ไป exchange number กับใครลูก คนนี้เหรอหนูชอบคนนี้เหรอแมทริกดูแคนดี้เหรอจริงจริงเหรอใช่ป่ะเนี่ย ใช่ว่ะคุณผู้ชมหุยแต่มันไม่ได้ขึ้น have a crush นะ งั้นเราน่าจะเริ่ม be mean กับคนก่อนได้แล้วป่ะ Open Social Bunny add to contact list Justin Sleep เราขอโทษนะ <laughs> Be mean 1ครั้ง be mean 2ครั้ง be mean 3ครั้ง 4 ครั้ง 5 ครั้งทำ quest เสร็จแล้วค่ะ แม้แต่คาวแพลนก็ไม่อยากเป็นเพื่อนเธอหรอกอุ้ยแรงอ่ะ แล้วเราก็คือไม่ได้ทำ task อะไรในงาน prom เลย จนอาจารย์ใหญ่จะประกาศแล้ว แต่อาจารย์ใหญ่ก็วิ่งหน้าตั้งนะคะ เพราะว่ากลัวฟ้าร้องค่ะ และแต่ไม่มีใครประกาศจริงๆเหรอคะ แล้วใครจะได้เป็น prom royalty กับเจสเตอร์คะประกาศเลยค่ะ ตื่นเต้นมากค่ะ ลูกชายดิฉันหรือเปล่าคะโอ้ยไม่ได้อะ royalty เป็นน่าจะเป็นคนใน berry สักคนนะ ไม่งั้นก็เป็น NPC นะคะ ส่วนเจสเตอร์ได้แก่เคซัน number 2อะไรกันคะเนี่ย เกิดอะไรขึ้นระหว่างคู่นี้คะเนี่ยเขาเต้นเต้นท่าอะไรคะเนี่ยคุณผู้ชม <laughs> แกอย่าบักใส่ฉันเยอะได้ปะฉันกำลังจะหวานนะแต่แกก็บักใส่ฉันน่ะ ถ้าน้องชอบขนาดนี้ก็ลุยเลยลูกหมี่มีเชียร์เชียร์สุดหัวใจเลย เพราะว่าเราจะต้องมีแฟนในวัยเรียนด้วยนะเอ้ยหนูต้องไปกินบางอย่างใช่ไหมลูกหนูเดินมากินก่อนเร็วเดี๋ยวงานหมด มีคนโทรมาชวนไป after party ค่ะ let's go แล้วยังไงคะ ฝนตกหนักมาก ลูกชายดิฉันก็คือไม่รู้วิ่งไปไหน จะวิ่งวิ่งไปถึงไหนลูก วิ่งมาในสวนสาธารณะคนเดียว <laughs> เขาว่ากันว่าตกปลาตอนฝนตกเนี่ย จะได้ปลาดีใช่ไหมคะ เราก็เลยลองตกอันนี้ญาติเรานะคะ วิเวียน berry ลูกแม่ซันกับพ่อเฮจิเองค่ะ ตกปลามาได้ 3 ตัว เราว่านี่ก็เช้าแล้วนะคะตี 3แล้วกลับบ้านกันเถอะ กลับบ้านมาเจอกับจัสตินสลีปในตอนตี 3แล้วก็วิเวียน berry ตามเรากลับมาด้วยเหรอ เราจะต้องทำยังไงให้เขาไม่ชอบเราอ่ะ เราจะต้อง mean กับเขาเหรอ ไม่อยากทำตัวแบบนี้เลย หนูอย่าเพิ่งนอนลูก โซนิกอะรู้สึกกับจัสตินว่าโซนิกเขาอยากให้จัสตินมาชวนไปงาน prom แต่จัสตินไม่โทรมาชวนไปงาน prom ก็เลยมีการตะขิดตะขวงใจเกิดขึ้นในจิตใจของโซนิก แต่ในขณะที่จัสตินตกหลุมรักโซนิกเขาอย่างจัง ดราม่ากว่านี้มีอีกไหม สิ่งที่เราควรจะทำนะคะ เพื่อที่จะทำ aspiration นี้ได้ก็คือจะต้องขอจัสตินเนี่ยเป็นแฟน ทีนี้พอเป็นแฟนเสร็จแล้วก็ต้องบอกเขาว่าฉันไม่พอใจเลยนะ ที่เธอไม่ชวนฉันไปงาน prom เราก็จะเลิกกับจัสตินมันตรงนี้เลย ขอโทษนะจัสติน ฉันแค่จะทำ aspiration นะขอโทษนะอุ้ยคราวนี้ตะกิดตะขวงใจมากกว่าเดิมอีก ในขั้นสุดท้ายนะคะ เราจะต้องมี have an enemy rival โอ้ เราต้อง join after school activities แล้วค่อยไป declare enemy from the mean category towards a rival sim เราจะต้องมี relationship ที่ไม่ดีต่อกันก่อนอะแปลว่าเราต้องไม่ชอบหน้าสักคนหนึ่งจัสติน แกเป็นคนนั้นให้ฉันได้ไหม <laughs> แต่ตอนนี้ฉันขอนอนก่อนนะ1 week กับโซนิก berry ใน episode แรกผ่านไปเร็วมาก เร็วมากจริงๆ มาเป็นกำลังใจให้โซนิกกันนะคะว่าเขาจะมีชีวิตที่สมบูรณ์แบบกับครอบครัวที่เขาคิดฝันไว้ได้หรือไม่ท้ายคลิปวันนี้เราจะพาทุกคนมาดู CC ที่เราใช้ในวิดีโอนี้กันค่ะ ในชุดทุกวัน ชุด formal ชุดกีฬา ชุดนอน ชุดปาร์ตี้ ชุดว่ายน้ำ ชุดหน้าร้อน แล้วก็ชุดหน้าหนาว ที่มาของ CC นะคะ เราอะเห็นว่าคุณซากุระซิมเขาทำ lookbook ค่ะคุณผู้ชม ก็คือเหมือนรวม CC หลาย ๆ อย่าง แต่งออกมาในหลาย ๆ สไตล์อะไรอย่างเงี้ยแล้วเราว่ามันเหมาะกับ mheemeesim ที่มาเล่น CC มาก เพราะว่าเราจะได้ไม่ต้องไปเฟ้นหาว่าเอ้ยฉันจะเอาอะไรมา match กับอะไรดี แบบเนี้ยมันง่ายกับเรามาก ๆ ลิงก์ของคุณซากุระซิมเดี๋ยว Mheeemee จะทิ้งไว้ให้ใน description box นะคะ หลังจากที่เราเข้ามาตามลิงก์แล้ว เราก็ดูได้เลยว่าเราชอบลุคไหน แล้วเราก็ลงมากดลิงก์ข้างล่างตามไปสู่ creator คนที่เขาสร้าง CC พวกนี้ขึ้นมา ขอบคุณคุณซากุระซิมที่รวบรวม lookbook หล่อๆ แบบนี้ให้ Mheeemee มากทำอีกนะ ขอร้องจะได้เอามาใช้ในคลิป <laughs> สำหรับการสู้ชีวิตของโซนิก berry เรามาติดตามในตอนต่อไปกันนะคะ ขอบคุณที่ดุกฉันจะโทรชวนโอ้โหพอเราเลิกกาแฟดุกโทรชวนไปเดทโอเค เดี๋ยว episode หน้าเราไปเดทกับดุกกันนะคะ วันนี้ต้องไปก่อนแล้วจริงๆค่ะ บ๊ายบาย จบคลิปแบบใหม่แบบสับสุบๆกันไปเลยสิคะ